เมื่อวันที่ สี่ มีนาคม หกสิบแปด พลตำรวจโทภานุมาศ บุญยลักษณ์ ผบช.สตม.พลตำรวจตรี พันธนะนุชนารถ รองผบช.สตม.พลตำรวจตรีภานพ วรธนชากุล ผบก.สสสตม.พันตำรวจเอกรัชโชติ โชติคุณ รองผบก.สสสตม.สั่งการให้พันตำรวจเอกชยพานกิจ ผู้กำกับ สอบสวน กลุ่มงานสอบสวนบก.สสสตม.พันตำรวจโทภูริศ คำหมื่น สวกกสองบก.สสสตม.พันตำรวจตรีภานุวัฒน์สวัสดิ์หน้าสว สอบสวน บก.สสสตม.พพานตเต่าตเต่า พันตำรวจตรีโกเมนวรรณบวนสว สอบสวน กกสสบกตมสามรวมกับเจ้าหน้าที่ปปสทำการเข้าตรวจค้นห้องพักคอนโดแห่งหนึ่งย่านรามอินทรา ถนนโนมิน รามอินทรา แขวงรามอินทราเขตคันนายาวกรุงเทพจับกุม เอ็ม อาร์ ไอ เอช อี เจ ไอ เอ็ม บี เอ ไบรชิมซี และ เอ็ม อาร์ เอ แซด ยู บี ยู ไอ เค อี ชิดิบริเดวิดสัญชาติไนจีเรียในข้อหาเป็นบุคคลต่างด้าว ซึ่งอยู่ในราชอาณาจักร โดยการอนุญาตสิ้นสุด สืบเนื่องจากตำรวจญี่ปุ่นได้จับกุมตัวหญิงไทย ขณะเดินทางเข้าประเทศญี่ปุ่น โดยหญิงคนดังกล่าวได้กลืนโคเคนจำนวน ห้าสิบเก้า ก้อนน้ำหนักประมาณ เจ็ดร้อย กรัมมูลค่าประมาณ สองจุดหนึ่ง ล้านบาท เพื่อพยายามลักลอบยาเสพติดเข้าประเทศญี่ปุ่น หลังจับกุมขยายผลพบว่าได้คบหาและเกี่ยวข้องกับชายชาวไนจีเรียมีพฤติการน่าสงสัยว่าเกี่ยวข้องกับยาเสพติด จึงได้ประสานมายังสำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามยาเสพติด ปปส และสำนักงานตรวจคนเข้าเมือง สตม เพื่อขยายผลไปถึงชายชาวไนจีเรียจนทราบที่ยังพักอาศัยอยู่ภายในไทย และนำไปสู่การจับกุม อย่างไรก็ตามหบังจับกุม ได้นำส่งพนักงานสอบสวนบกสสสตม เพื่อดำเนินคดีตามกฎหมาย และจะขยายผลเรื่องยาเสพติดต่อไป